ลงมาตรงนี้ของสุตตโสม เป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลในเมืองพาราณสี นะก็สืบบ้านของตัวเองให้เป็นวัดแล้วก็สืบต่อเนื่องมาหลายต่อหลายรุ่นด้วยกัน แล้วก็ใกล้ๆกันที่เห็นว่าเป็น เป็นรูปโครงสร้างใหญ่มีทั้งสีขาวก่อนจะเป็นจอกก่อนจะเป็นป้อมสูบน้ำสีฟ้านะฮะด้านบนจะมีไฟอันนั้นคือพิพิธภัณฑ์เมืองพาราณสี พิพิธภัณฑ์เมืองพาราณสีด้านบนจะเป็นจันต้าเมนต้าคือที่ดูดาวตั้งแต่สมัยโบราณ ตรงนี้แหละครับที่ทำอารตีบูชากันอยู่ คือท่าทัศะ อัศวเมธาหรือว่าท่าที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอันดับหนึ่งของแม่น้ำคงคาในเมืองพาราณสี เป็นท่าพิเศษของเขาท่านี้ ที่เรามาดูเราก็จะมาดูให้เห็นการทำอารตีบูชา เนี่ยที่คนเห็นเนี่ยคนเต็มไปหมดเลย นะคนหลั่งไหลมา เพื่อจะมาร่วมพิธีในการบูชาเทพเจ้า เป็นการใช้ไฟบูชาเทพเจ้าจึงเรียกว่าอารตีบูชาคือการบูชาไฟนั่นเอง บูชาทั้งพระศิวะบูชาทั้งพระนารายณ์บูชาทั้งพระแม่คงคาบูชาเทพทุกๆองค์ เราจะเห็นป้อมสูบน้ำสีฟ้า ว่ามันสีลอกนั่นคือน้ำท่วมหมดนั่นเอง น้ำท่วมไปถึงข้างบนนั่นเอง อ่า ที่เขากำลังเป่าอยู่คือการเป่าสังเป่าสังหมายถึงอัญเชิญทวยเทพลงมาสู่ปะรำพิธี แสดงว่าเพิ่งจะเริ่มพิธี ธงชาติอินเดียคือธงไตรลังคาโบกสะบัดทุกวันจะไม่มีการโบกธงเพราะธงจะเป็นสิ่งที่เขารักและหวงแหนมากดังนั้นเขาจะเอาธงออกมาเฉพาะวันชาติเท่านั้น ไม่เหมือนบ้านเราที่ทิ้งไว้จนมันปลุกแล้วปลุกอีกพลุนแล้วพลุนอีกแต่ที่นี่เขาจะเก็บรักษายิ่งชีวิต มีเลือดชาตินิยมสูงมาก ส่วนธงสีแสดนั่นคือธงศาสนาฮินดู สองท่าติดกันนะฮะท่าราเชนดาปราสาทค่าท่าหนึ่งและก็ท่าทัศสวะเมธอีกท่าหนึ่งมีสองท่าติดกัน สองท่านี้คือสองท่าหลักจุดนี้แหละบริเวณตรงกลางระหว่างสองท่าคือจุดที่พระเจ้าเจตสิงห์นำพระบรมสารีริกธาตุมาลอยเอาไว้ในแม่น้ำคงคาแห่งนี้แล้วก็เป็นหนึ่งในวัตถุประสงค์ที่เราเดินทางมาสู่แม่น้ำคงคาเพื่อที่เราจะมาบูชาสักการะต่อพระบรมสารีริกธาตุแต่เรื่องพระบรมสารีริกธาตุนี้ก็อยู่ที่เราจะเลือกเชื่อเพราะคราวที่หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาปล่องเดินทางมาสู่เมืองพาราณสีท่านก็บอกว่า พระบรมสารีริกธาตุที่พระเจ้าเจตสิงห์นำลงคงคาเนี่ยปรากฏว่าท้าวสักกะเทวราชนำพานทองมารองรับด้วยเศียรเกล้าและอัญเชิญขึ้นไปสู่จุฬามณีเจดียสถานเรียบร้อยแล้ว ท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้นก็อยู่ที่เราจะเลือกเชื่อว่าจะเลือกเชื่อว่าพระบรมสารีริกธาตุอยู่ใต้แม่น้ำคงคาท่านเอลักขบัตรพญานาคเก็บรักษาเอาไว้ก็ได้หรือเราจะเลือกเชื่อว่า พระบรมสารี